พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์มารอเรา ขอบคุณที่สัตย์ซื่อกับความรักของพระองค์ ขอบคุณที่ให้เกียรติชีวิตของเรา ขอบคุณที่ตั้งใจสร้างเราขึ้นมา ขอบคุณที่ตั้งใจรักเรา ขอบคุณที่ไม่เคยผิดสัญญา ไม่เคยผิดนัด ไม่เคยเลยสักครั้งเดียว ถ้าจะบอกว่าบนโลกนี้ ใครรักจริงที่สุด ใครตรงต่อเวลาที่สุด ใครสัตย์ซื่อที่สุด ใครบริสุทธิ์ที่สุด ใครอัศจรรย์ทำการอัศจรรย์เก่งที่สุด ใครเผยพระวจนะเฉียบคมที่สุด ใครเลี้ยงแกะได้ยอดเยี่ยมที่สุด ใครสอนพระคัมภีร์ได้ล้ำเลิศ ล้ำลึกที่สุด ก็คือพระเจ้าพระองค์เอง ขอบคุณที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และไปตายบนกางเขนอย่างทุกข์ทนทรมาน ขอบคุณที่ยอมแบกรับความบาป แล้วยอมถ่อมใจลงมาต่ำต้อยที่สุด ขอบคุณที่ยอมถูกถ่มน้ำลายใส่ น้ำลายเราก็รู้ว่ามันสกปรก ขอบคุณที่โดนทุบตีเพื่อเรา รู้ว่ามันเจ็บปวด แค่เราโดนเดินชนเก้าอี้เรายังปวด พระเจ้าเราขอบคุณที่ยอมตาย พระเจ้ายอมตายเพื่อเรา เราขอบคุณพระองค์ พระองค์ไม่ได้ตายธรรมดา บนโลกนี้ไม่มีใครจะตายแบบอเนจอนาถน่าสมเพชเวทนา แบบพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตผู้นั้นที่ถูกอับอายขายขี้หน้ามากที่สุด ไม่มีใครจะอับอายได้เท่าพระองค์แล้ว พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ พระองค์คู่ควร พระองค์คู่ควรที่จะเป็นผู้นั้น พระองค์คู่ควร และพระเจ้าก็คือพระองค์เอง เราขอบคุณความบริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณความบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอบคุณที่มาสถิตอยู่ในร่างกายบาปของเรา ขอบคุณที่ให้เราบริสุทธิ์โดยพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณ ขอบคุณที่เรามีพื้นที่เข้ามาเปิดปากชั่วๆของเราในการเรียกร้องชื่ออันบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอบคุณที่ให้จิตวิญญาณใหม่กับเรา ขอบคุณที่ให้เราได้คิดในพระคัมภีร์ ในพระคำที่ล้ำเลิศและประเสริฐของพระองค์ แม้ความคิดของเราบางครั้งมันมีเรื่องชั่วๆเข้ามา แต่พระองค์ก็ครอบครอง พระองค์ก็แทรกแซงความชั่วนั้นพระเจ้า พระเจ้าถ้ามันมีความชั่วอะไรมันซ่อนอยู่ในจิตใจของเรา พระเจ้า ให้พระเจ้าเปิดเผยแล้วให้มันออกไป ให้มันออกไปพระเจ้า แม้มันจะเจ็บปวดพระเจ้า ความบาปนั้นพระเจ้า พระเจ้า ลูกอนุญาตให้พระองค์เอามันออกไปพระเจ้า เอาไฟของพระองค์เผามันออกไปพระเจ้า เราไม่อนุญาตให้มันซ่อนอยู่
อาเมน
พระเจ้า มันออกไป พระเจ้า ให้มันออกไปแล้วมันจะอย่ากลับเข้ามาอีก วิหารนี้เป็นของพระองค์ที่นี่เป็นของพระองค์และอาณาเขตพื้นที่นี้ก็เป็นของพระองค์ โอ้ขอบคุณพระองค์ ในนามเยซูอาเมน
บอกทุกสิ่ง